เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เอ่อรีวิวโปเกมอนกันนะครับ ทั้ง ห้าตัวครับ ตัวแรกก็เป็นปิกาจูครับ แบบนี้นั่นเองครับ นี่ครับ เอาไปตรงนี้ ตัวที่สองลูคาริโอครับ นี่ครับ ตัวที่สาม ลูเกียครับ ตัวนี้ผมไม่รู้จักครับ แต่ตัวที่ผมชอบมากที่สุด นี่ครับอาเซอุสโปเกมอนผู้สร้างโลกครับ ครับ และ ทำทำไมผมถึงซื้ออาเซอุสมาได้ เพื่อนผมมาซื้อมาให้จากกรุงเทพครับ ก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ครับ แค่นี้ขออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้